ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังนะครับ รับมอบสิ่งของจากท่านผู้ว่าครับ ครับ รับ ครับ ครับ ท่านต่อไปนะครับ ครับ ท่านต่อไปนะครับ อินสูบเด่นนะครับ ท่านผู้ ครับ ท่านต่อไปนะครับ ท่านสักกริยา สอง ครับ ท่านต่อไปนะครับ ท่านเหลมจุ้ยน้ำสีนะครับ ผู้แทนผู้นำ ครับ และท่านสุดท้ายนะครับ ท่าน ครับ หลัง ครับ ขอเปลี่ยนฉากหลังนิดนึงนะครับ
ที่จะทำพิธีมอบเป็นฉบับภาษาไทย ได้รับพระราชทานจากกษัตริย์ซัลมานบินอับดุลอาซิซแห่งประเทศซาอุดิอาระเบีย ผ่านทางสถานทูตมุสลิมสัมพันธ์ตรัง ซึ่งมีนายนุมาน สหเป็นประธานชมรม และคณะทำงานของสถานทูตซาอุดิอาระเบียด้วย หลังจากที่บัดนี้ได้เวลาสมควร ผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ได้ทำพิธีมอบพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานพระราชทานฉบับ
ท่านที่สองนะครับ ท่านอำนวยสุรุนครับ จากอำเภอปะเหลียน ท่านที่สามนะครับ ท่านจรูญยะฝาจากอำเภอกันตังครับ ท่านต่อไปนะครับ ท่านสุอีน สูบเด่นจากอำเภอย่านตาขาวครับ ท่านสักกริยาสองขา ท่านเหลมจุ้ยน้ำสีจากสิเกาครับ และท่านสุดท้ายนะครับ ท่านสีผมจากห้วยยอดครับ กล่าวพบปะกับผู้นำศาสนาครับ
หัวหน้าส่วนราชการและท่านนายอำเภอทุกท่านครับ เนื่องในโอกาสเดือนรอมฎอนอันประเสริฐ ซึ่งพี่น้องมุสลิมทุกศักราช 1443 นี้ ได้เข้าสู่รอมฎอนมาตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน ให้กิจกรรมมีความเหมาะสม ผมขอขอบคุณท่านคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรัง ความเป็นหนึ่งเดียว และความรัก ความสามัคคี ความปรองดอง ให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนตลอดไป ศาสนาและพี่น้องมุสลิมจังหวัดตรังทุกท่าน ได้ปฏิบัติศาสนกิจด้วยความสุขและอดทน กุรอานมาให้แก่พี่น้องมุสลิมทั้งมวล สุดท้ายนี้ผมขอพรอันประเสริฐจากองค์อัลเลาะห์พระผู้เป็นเจ้าขอ
เจ้าหน้าที่นะครับได้จัดเก้าอี้นะครับ จัดเก้าอี้มาด้านหน้านะครับ